สามก็คือมีประวัติว่าเคยเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดมาก่อน ถ้าอ้วนปุ๊บตรวจเลยเธอ ถ้าเคยเป็นโรคหัวใจมาก่อน สี่ก็คือมีภาวะความดันสูง ใครที่วัดความดันแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ แล้วตัวเองอ้วนด้วย ก็คือ บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม ก็ต้องไปตรวจเบาหวานแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเราก็จะได้จัดการป้องกันอะไรตั้งแต่เนิ่นๆ ข้อห้า ถ้าเกิดอ้วนแล้วพบว่ามี เอช ดี แอล ต่ำกว่า สามสิบห้า หรือข้อใดข้อหนึ่งนะ ไตรกลีเซอไรด์มากกว่า สองร้อยห้าสิบ อันเนี้ยก็ต้องไปตรวจเบาหวานแล้วนะคะ ข้อที่หก ผู้หญิงที่มีภาวะ polycystic ก็ต้องไปตรวจในกลุ่มของผู้หญิงที่มีภาวะซีสที่รังไข่เนี่ยมันจะเป็นแบบหลายๆเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะต้องไปตรวจนะคะ ดูว่าเราเป็นเบาหวานไหม เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะคะ ถ้าเกิดว่าอ้วนแล้วมีภาวะนี้ด้วยนะ ข้อเจ็ดก็คือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกกำลังกาย แล้วยังไม่พอนั่งดูหนังทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยขยับอ่ะ ไม่มีไลฟ์สไตล์ที่มัน active แบบนั้นอ่ะ นั่งโต๊ะทำงานตลอดทั้งวัน เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงนะ อ้วนแล้วไม่ออกกำลังกาย อ้วนแล้วนั่งโต๊ะทำงานทั้งวัน ต้องไปตรวจดูเบาหวานแล้ว โอเคไหมนะคะ แปด อื่นๆก็อย่างเช่น ภาวะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ insulin resistance เช่น ซอกคอเริ่มแบบมีผิวคล้ำนะ หรืออ้วนแบบอ้วนมากๆ บี เอ็ม ไอ เกิน สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมักจะไม่รอดนะ น่าจะเป็นเบาหวาน ถ้าโรคอ้วนเลยก็คือ สามสิบ นะ แล้วก็มีเขาเรียกว่า acanthosis nigricans ก็คือรอยคล้ำที่บริเวณข้อพับบริเวณคอแขนขาหนีบใดๆทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องว่าเราจะตรวจเช็คเบาหวานเมื่อไหร่ดีถูกไหม ก็คือพบว่าถ้าเป็นคนอ้วนคนอ้วนก็คือมี บี เอ็ม ไอ เนี่ยมากกว่า ยี่สิบสาม ก็คือน้ำหนักที่เกินรวมถึงอ้วนด้วยคือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะ ก็พวกเราก็ไปทวนนะว่า ถ้าเราน้ำหนักขึ้นมา แล้วมีญาติเราเป็นเบาหวาน เออเรามีเออเชื้อฝรั่งอย่างเงี้ยนะ เคยแบบมีปัญหาเรื่องหัวใจไขมันหลอดเลือด ความดันมี พี ซี โอ เอส เราก็ไม่ค่อยออกกำลังกายเลย ในกลุ่มนี้จะต้องไปตรวจนะคะตรวจเบาหวานก็ง่ายๆเลยจ้ะ งดน้ำงดอาหารเธอ ถ้าไม่งั้นนะมันตรวจไม่ได้นะ แปด ชั่วโมงนะ ก็ไปตรวจ fasting blood sugar นะ ตรวจ เอช บี เอ วัน ซี นะ อันนี้สองข้อนี้มันก็วินิจฉัยได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อายุเกิน สี่สิบห้า ก็ต้องตรวจเลยจ้ะ ต่อให้ไม่อ้วนก็ตาม โอเคป่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่อ้วน เธอไปตรวจเถอะนะอ้วนปุ๊บไปตรวจเลยถ้าอย่างนั้นอาจจะแบบไม่ต้องดูแปดข้อนี้ก็ได้แต่ถ้ามีแปดข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องแล้วนะต้องไปตรวจแล้วนะคะในคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าระดับน้ำตาลในเลือดมันขึ้นอ่ะมัน reverse ได้นะคีย์มาอยู่ตรงนี้ว่าเธอก็หายได้มันไม่ได้แบบจะเป็นตลอดชีวิตไปตรวจเพื่อที่ว่าถ้าเจอก็จะได้มาจัดการเอามันออกไปเออมาปรับในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะมาจัดการในเรื่องของอาหารการกินนะในเรื่องของ activity ต่างๆนะคะโดยที่เราอ่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ได้นะเป็นกำลังใจให้กับหมอศรินด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย